อืม เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะครับ อืม ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพามาชิมร้านยำนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้นี่เบิ่งสินค้านะครับพี่น้อง อยู่ในบ้านน้องกอกเฮานี่แหละครับ ร้านน้องเจนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งภายในภายในร้านครับผม ว้าวมีฮอตอิหยังอ่ะน้ำปั่น น้ำแข็งปั่นก็มีครับผม เดี๋ยวพา เดี๋ยวบ่ได้นั่งร้านหรอกครับเดี๋ยวพามาซื้อยำครับมาอุดหนุนครับมารีวิวให้เบิ่งนี่จักหน่อยครับ นี่ครับ ร้านสะอาดสะอาดดี โอ้น้ำแข็งใส่ปั่นนะครับนี่ครับอือหือ นี่ครับมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ อ่านี่แม่ค้าเด้อ <laughs> อันนี้ก๋วยจั๊บด้วยครับเด้ออุ้ยอีหยังคือหอนโอ้ ก๋วยจั๊บหยังเนี่ย
จับยวนค่ะ
จับยวนอ๋อ
จับยวนหมูเด้งค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่
ยี่ห้าสามสิบค่ะ
อ๋อ นี่ครับทางใส่ วัตถุดิบนะครับอ่า ปลาโถโอ้ไปตะกินครับ โอ้เส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับ เวียดนาม พม่าก็มีครับ อ่านี่ชา ก๋วยจั๊บนะครับนี่โอ้ ขายดีเนาะก๋วยจั๊บนี่
เรื่อยๆค่ะ
อืม อ๋อเอาถุง
เอาอย่าง คุณเด้นั่นอยู่ฟังนั่น
ที่เขียนไว้แล้วครับ อืม เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมบ่าวนาย studio นะครับผมนี่ครับพี่น้องครับบ่าวนายจะพามากิน ยำเล็บมือนางครับผม ร้านน้องเจนะครับเปิดใหม่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับหมู่บ้านผมนี่แหละครับ นะครับ ห้าสิบบาทนะครับ ผักชีฝรั่งมะเขือเทศเอามาตั้งโชว์ซื้อหรอครับ อืม อืม ครับ นะครับ น้ำยำสุดยอด อืม นะครับ นี่เส้น เป็นเส้นแก้ววะเส้นยังไง อืม อือหือ กลมกล่อมครับสามรสพอดี ความเผ็ดกำลังดีครับ ออกสามรสนะครับ มีความเปรี้ยวความหวาน อืมความเค็มน้ำ ความเปรี้ยวความหวานความเค็ม อืม อืม พริกกำลังดีเลยครับ มาเด้อครับพี่น้องครับมาเด้อครับ อืม แซ่บครับแซ่บ อืม อืม ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มสิเข้าฤดูฝนแล้วเนาะครับ ฝนก็ตกมาสองสามมื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็สิตกอีกเด้นี่ผมว่า มืดครึ้มอยู่นี่ครับ อืม รสชาติกลมกล่อมพอดีครับสามรสนะครับ ยำเล็บมือนาง สินั่งกินอยู่ร้านครับแต่ว่าก็เกรงใจครับน้องเขาอาจจะบ่สะดวกเนาะครับเนาะก็เลยมานั่งกินอยู่บ้านดีกว่าเนาะครับ อืม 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 ครับ ยำกระแสบครับ ไม่ค่ายกับนาฮักครับ อืม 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 สุดยอดครับ อืม นี่ครับ ผักก็เอามาตั้งโชว์ซิหรอครับ เผ็ดๆเลยครับเนี่ย หาดปาก หาดข้าง อืม เบิดแล้วครับพี่น้อง แซ่บ อืม บรรยากาศดีแห้งครับ อ่า โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องบ่าวนาย studio ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าเด้อครับผม